จุดมาแล้ว ผมก็เลยถามปู่ว่าถ้าเลขมี8เนี่ยขอตัวแรกเป็น8ได้บ่ ผมบอกเลย ผมห้องเกือบตายครับ มีอีหลีนะครับเนาะ มีอีหลี
สวัสดีค่ะนะคะ ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจตังคนผู้ไทย Channel นะคะ ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมอยู่ข้างหน้า อาจารย์กำลังสิเข้ามานะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ มาแล้ววันนี้ อาจารย์มาแล้วนะคะ อาจารย์ใส่เสื้อสีดำ สัญญาณเข้าบหอดพี่น้องเลยยับเขามานี่ก่อน เดี๋ยวรอก่อนนะคะ พี่น้อง อ่ะดู เข้าไปข้างในว่าได้ดอกบันนี้ โอ้ยสัญญาณเน็ตเธอบ่มีเนี่ย
มาแล้ว
ผู้ทรงข่าว <laughs> มาแล้ว
ค่อยแม่ยืนถ่าย
อ๋อ ยืนรอ สัญญาณไม่มีเลย
เข้าไปข้างในแล้วเข้ายาก
สัญญาณหาย
เหมือนเรียนเลยอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน
เอาพี่น้องนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทางเพจทางช่องนะคะ เจ๊ตังคนผู้ไทย เจ๊ตังพารวยนะคะ แล้วก็ทางเพจนะคะ เจ๊ตังคนผู้ไทย เจ๊ตังพารวย แล้วก็แนวทางโชคลาภนะคะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครที่อยากจะได้แนวทางนะคะท่านผู้ชมก็ ID Line ไปได้เลยนะคะ ตัว S เล็ก T เล็กนะคะ3251 S เล็ก T เล็ก3251นะคะ แบ่งปันแนวทางให้กับ FC นะคะใครอยากได้แนวทางเป็นนอยแล้วก็ลาวแล้วก็รัฐบาลไทยนะคะ ID Line ไปได้เลยเด้อพี่น้องนะคะ มันยืนหาอาจารย์นะคะท่านผู้ชม ปกติแอดจะยืนอยู่ข้างในสุดนั่นแหละ แต่วันนี้ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ บรรยากาศท่านผู้ชมด้วย ชมเนาะ
ตอนนี้อาจารย์นอตตี้ลงมาแล้วนะครับ
อาจารย์มาแล้วนะคะ แต่ว่า ยังต้องรออาจารย์ยังไม่เข้ามานะคะ ถ่ายรูปก่อน มารับปากทาง เขาว่าได้ ไปแล้วก็
ครับมาเลยครับมาเลยครับ ขอบคุณครับ
สัญญาณบ่มีพี่น้อง
ตัวไหนครับลูกการจะมากไปมาก จะกล่องไหนเด้อผมหันหน้ามั่วเลยเด้อ ขอบคุณนะครับขอบคุณ
แถวบ้านไม่ได้แถวบ้านตัวนี้
อนุโมทนาบุญน้ำนะครับเด้อพี่เด้อเพิ่นถูกหลายบอกเพิ่นฝากทำมาบ่ โอ้จะเฮ็ดบุญอ๋อ อนุโมทนาบุญน้ำเด้อพี่เด้อ
อยู่ข้างหน้านะคะท่านผู้ชมอันนี้เป็นบริเวณข้างหน้านะคะ
เดี๋ยวล่ะมาเด้อมาเด้อผมยินนี่เด้อไปจีไทย กดเอารถเด้อจะกี่หันหน้าไป เดี๋ยวเอาหันหน้าไปนี่กันแล้วกัน ขอบคุณครับขอบคุณ ครับครับ
ว่างกันนะ
โอ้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  โอ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
กินกันไหมแม่
เป็นบรรยากาศนะคะ ขอถ่ายรูปกับอาจารย์นะคะท่านผู้ชม
เออเก็บภาพ ขอบคุณนะครับ โอ้ขอบคุณครับวันนี้เลยบ่นว่าไม่มีมาตามอยู่จัง โอ้เดี๋ยวเราน่าจะ
เขาจะกลับแล้วไหม
ครับเดี๋ยว มันจะเงาด้วยป่ะเนี่ย
เอามาขามมาฝากอาจารย์นะคะท่านผู้ชม อ่ะบรรยากาศ
เดี๋ยวข้างในเราข้างในก่อนนะครับข้างในอย่าเพิ่งออกมาครับ
ก็ออกมาเด้อขอบคุณมากนะขอบคุณมาก
ข้างในไม่ต้องออกมานะครับ ครับ
บอกมาถึงนานหรือยังครับ
กลับเลยแม่
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
แม่สวัสดีค่ะคุณแม่
ค่ะเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
มาใหม่เด้อแม่เด้
อยู่สนามบินไหนครับ
อ
โอ้อยู่สุวรรณภูมิเนาะ
โอ้อยู่สุวรรณภูมิ
โอ้ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวยังพอเพิ่มนะครับเด้อ
เดี๋ยวขอข้างในนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
อ่า ไอ้ หนุ่ม
เปียกเปียกมาไทยมันเปียก
ผู้เสียตังค์เยอะมากเลยที่
โอ้
โอ้พี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพิ่นมาจากสุวรรณภูมิเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับไม่ได้ขึ้นบินนานแล้ว โอ้ โอ้ขอบคุณครับโอ้เดี๋ยวผมอธิษฐานถวายปู่ให้พอดีเลยผมยังไม่ได้ถวายปู่เลยครับได้ครับ คนละข้างไหมก็แม่ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก เดี๋ยวว่ามาอาจารย์เดี๋ยวให้เขาเข้ามา มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ ขอบคุณครับ มาเลยครับ ไปกันในข้อการหาข้อข้างในอีกรอบเด้อ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเด้อขอบคุณนะครับเด้อ
ท่านผู้ชมนะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะท่านผู้ชม อ่ะเป็นบรรยากาศนะคะอาจารย์
อ๋อดีครับ
ขอถ่ายรูปกับอาจารย์นะคะกว่าจะถึง ด่านข้างในนะคะ
ครับแม่มา แม่ใช้ไอโฟนก็ได้ ขอบคุณนะครับ มาครับ ครับ
บรรยากาศสดๆนะคะท่านผู้ชมใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ
เดี๋ยวเจอกันทางไหนเด้อครับ
เดี๋ยวเจอกันข้างในนะคะท่านผู้ชมเจอกันข้างในค่ะ
อาจารย์นอตตี้นะครับเทวดาเดินดินนะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว คนหลายค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องเด้อใคร กล้องดูหน่อย นะเขาไปเจอข้างในคนละพี่น้องไม่ใช่ลูกข้างในคนเด้อวันนี้เด้ออาจารย์มาแล้วนะคะ อะไรก็ได้นะคะให้มีแปดพี่น้อง เอาก็ได้ข้อก้อนมูละสองคนนี่ เอาที่การระบอก เอาลูกหลานมาเอาเมื่อยสักนอก เดินทางปลอดภัยค่ะ ว่าเป็นบุญในโลก ขอเล่า
เดี๋ยวมาฟังจากปากอาจารย์นะคะ ว่าวันนี้นะคะอาจารย์จะปล่อยตัวเลขเลขธูปนะคะ จะได้ตัวไหนนะคะ เลขหลุดออกมาแล้วนะคะ เลขธูปนะคะท่านผู้ชม
ห้องเกือบตายนะครับเนาะแล้วถ้าอยากรู้ว่าเลขธูปเขาตัวไหนนะครับ ผมจะบอกให้ว่าไปรีเบิ้งไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดนั่นก็คือว่าเลขเจโบนะเขาอาจจะถามน้ำ ลอตเตอรี่ก็ได้นะอ่ะผมจะให้ย่างไป เลขเจโบนะครับที่เรา 7 ล้านนะเรามาตัวไหนหูว่าเรามาเกี่ยวกับ
เลขเจโบ
พระเจ้าแผ่นดินองค์กรนั่นนี่นะครับ
อ๋อ
อย่าให้ว่าคักหลายนะครับเนาะ
บวกกับ8
มันดี
ได้มาแล้วนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขทูบนะคะของเจ๊โบจะชอบ89นะคะ
มันบอกกันเนี่ยเอานั่นละ นะครับ ตัวที่สามนี่มันนั่น
890
ตัวที่สามนี่จังว่ากันเนาะ
0 เอาเหรอครับเจ๊มัว
แต่ว่าตัวที่สามเนี่ย
เจ๊หลอกเราแล้ว
จะอยู่ประมาณ I love you นี่เขายกกันนิ้วประมาณนั่นแหละครับ
โอ้
เอา
I love you 3 นิ้วพี่น้อง
นี่วะ นี่วะ
พอละนะครับมันจะผิดเขต นะ ครับ
I love you บ่โอ้
เอา
บอ
แม่ยกไอยกยูก็เปลี่ยนบาทเนี่ย
เลขลับเลขลับ
อันนี้สู้ๆเด้อ
สู้สู้
แม่ยกกันดีเนี่ยนิ้วเดียวพ่อเนี่ย
เออ
อ่ะก็ประมาณนะครับเลขทูบนะครับแน่เจโบเนี่ยที่เราถึง7 ล้านน่ะเรามากหลายตัวเนี่ย นะครับหมดก่อนเราบอกผมว่าเรามักโตเจ็ดเนาะ
อ่ะเราได้เลขทูบตัวสุดท้ายแล้วนะครับเด้อเป็นเลข I love you
มันคืออีหลีว่ามันเราเอาเหรียญนะครับเนาะ
เลข I love you
นะครับตอนเราเหรียญหลายเราใจก็อาจารย์อีกอาจารย์ประกล้าซื้อปานนั้นเนี่ยเรายังกล้าครับ
สรุปเลขทูบนะคะ
20 บาทก็รู้แล้วผม
ตัวเลขที่ได้มา 893 นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์
เอา อ่ะประมาณนี้แหละพี่น้อง I love you คือเรา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะพาไหว้ปูนะ ครับเด้อบัดนี้เด้อ
I love you I love you.